สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นสาใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยทั้ง3ลิงก์นะครับ เรามากันที่เรื่องแรกของสโมสรแมนยูเรานะครับก็โยงไป ในส่วนของบทสัมภาษณ์ของลุคชอนะครับ ลุคชอเนี่ยก็มีการทำประตูได้จนทำให้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยพลิกกลับมาแซงเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้2-1นะครับในโปรแกรมทีมชาตินัดที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์กับว่า กับการเล่นกองหลัง5คนของเกเรต เซาเกตแล้วก็ผู้ช่วยก็คือสตีฟฮอลแลนด์เนี่ย ได้มีการคุยกันมากมายครับเกี่ยวกับตำแหน่งวิงแบ็กที่ไม่ใช่แค่การสร้างสรรค์โอกาสนะแต่ว่าวิงแบ็กเนี่ยต้องเติมขึ้นมาทำประตูได้ด้วย และผมคิดว่านั่นน่ะเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีครับสำหรับผมนะที่ทำประตูได้อีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำประตูมากนักการทำประตูต่อหน้าแฟนๆของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หวังว่า จะมีตามมาอีกแบบเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดครับมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมาก บางครั้งเนี่ยคุณก็ไม่ได้คิดถึงมันครับแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือฟอร์มการเล่นในเกมแบบนี้ของทุกคนเนี่ยทำได้ดี ทีมชนะแล้วก็สามารถรักษาโมเมนตัมให้ดำเนินหน้าต่อไปได้นะและนี่คือบทสัมภาษณ์ของทางลุคชอนะครับที่เจ้าตัวพูดถึงผลงานส่วนตัวของเจ้าตัวนะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมของทีมชาตินะฮะที่มีการพูดถึงระบบการเล่นด้วยแหละที่พูดถึงเรื่องของวิงแบ็กอะนะครับที่แบบไม่ต้องสร้างสรรค์โอกาสอย่างเดียวนะครับคุณก็ต้องเติมขึ้นมาทำประตูอะไรประมาณนั้นนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของมาคาร์ แรชฟอร์ดเนี่ยนะครับก็มีรายงานกันออกมา2กระแส คือจริงๆมันมีหลายกระแสแหละเล่นกันออกมานะครับในสื่ออังกฤษเล่นกันแบบเดี๋ยวก็เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับซึ่งเอากระแสแรกกันก่อนมีการรายงานกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็กำลังให้ความสนใจดึงตัวมาคาร์ แรชฟอร์ดจากสโมสรแมนยู ในช่วงซัมเมอร์นะครับก็คือเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวแรชฟอร์ดนั่นแหละ ซึ่ง ทางอาร์เซนอลเนี่ยนะครับเพิ่งปล่อยโอบาเมยองออกไปในช่วงมกราคมนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนของลากาเซตนะครับแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียเนี่ยมันก็ยังไม่คืบหน้าด้วยนะครับก็ถ้าเกิดไปทั้งหมดเลยในช่วงซัมเมอร์เนี่ยอีก2ราย ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องการศูนย์หน้ารายใหม่นะครับแล้วก็มีการเล็งเยอะแยะมากมายเราทราบกันดีว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล็งศูนย์หน้าไว้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เล็งมาคาแรดฟอร์ดด้วยเพราะว่าแรดฟอร์ดอ่ะมันเคยมีข่าวเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนถูกไหมครับว่าเจ้าตัวเตรียมที่จะพิจารณาเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเพราะว่าโอกาสก็ไม่ค่อยได้รับนะครับแล้วก็ผลงานไม่ดีด้วยก็อาจจะเลือกย้ายทีมไปหาโอกาสลงเล่นกับทีมอื่นๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นในอังกฤษก็ได้นะครับพออาร์เซนอลเห็นแบบนี้ก็เตรียมที่จะเข้ามาโน้มน้าวจะเข้ามายื่นข้อเสนอพูดคุยกับแรดฟอร์ดแล้วก็สโมสรแมนยูนั่นเองนะครับ นี่คือกระแสเรื่องแรกนะที่มีการเล่นกันออกมาว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจเป็นทีมล่าสุดนะครับ ส่วนอีกกระแสหนึ่งนะครับก็ว่ากันว่า มาคาแรดฟอร์ดเนี่ยได้มีการ บอกกับคนใกล้ชิดนะครับ บอกว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายทีม ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ happy แล้วนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหลังจากจบซีซั่นนี้ เรื่องของเหตุผลเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอแหละหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ เรื่องที่2เนี่ยก็คืออาจจะมองว่าการย้ายออกจากแมนยูเนี่ยมันเป็นการมองหาความท้าทายอะไรใหม่ๆนะครับหาทางเลือกที่ดีกว่าในเส้นทางอาชีพนะครับ ซึ่งอยู่กับแมนยูเนี่ยนะฮะณตอนเนี้ยมันก็มีอนาคตที่ไม่ชัดเจนจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อ่ะก็นี่คือ2กระแสเกี่ยวกับมาคาแรดฟอร์ดนะครับซึ่งถ้าย้ายจริงๆอ่ะตอนนี้ก็อย่างที่บอกกันไปว่ามีทางอาร์เซนอลที่เป็นทีมล่าสุดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีบาร์ซ่า แล้วก็เคยมีข่าวกับ Liverpool ด้วยแต่ว่า Liverpool เนี่ยมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะครับทีมในลีกอังกฤษอ่ะผมว่าแมนยูเนี่ยถ้าปล่อยจริงๆนะแมนยูไม่อยากปล่อยแน่นอนครับถ้าจะปล่อยจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นนอกลีกมากกว่าซึ่งดูแล้วเนี่ย ฝั่งสเปนหรือว่าทีมไหนที่เป็นนอกลีกเหนือจากลีกอังกฤษเนี่ยผมว่ามีโอกาสสูงมากกว่านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่า แมนยูก็พยายามที่จะรั้งให้แรดฟอร์ดเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปแหละรอดูกันอีกสักนิดหนึ่งในช่วงซีซั่นหน้าถ้าเกิดมันไม่มีอะไรดีขึ้นจริงมันก็ต้องถึงเวลาแหละที่จะต้องอาจจะต้องแยกทางกันก็ได้นะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของแรดฟอร์ดนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของเจ้าของทีมกันหน่อยนะครับเป็นกระแสที่แฟนบอลเนี่ยมีการร่วมโหวตนะครับ ซึ่งมันมีการร่วมโหวตกับหลายๆทีมแหละเจ้าของทีมคนไหนที่แฟนบอลรักที่สุดต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับซึ่งคำตอบออกมาเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับมีคะแนนโหวตถึง 98% ด้วยกันแล้วก็2เนี่ยเป็นลีดแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับ4เป็นไบรตัน แล้วก็5เนี่ยเป็นเลสเตอร์นะครับส่วน Manchester United เราเนี่ยรั้งอันดับสุดท้ายเลยครับอันดับที่20มีเพียงแค่ 4% เท่านั้นครับที่ แฟนบอลเนี่ยรักนะฮะนอกนั้นคือแบบก็ไม่ได้ชอบอะพูดกันแบบง่ายๆครับผลโหวตครั้งเนี้ย มันแสดงให้เห็นว่าแฟนบอลแฟนผีเนี่ยไม่ชอบตระกูลเกลเซอร์เป็นอย่างมากนะครับตาม บทวิเคราะห์นะครับแล้วก็ผลสำรวจของ Daily Mail นะที่มีการเคาะกันออกมานะครับนะ ก็ทั้งเรื่องของแนวทางการบริหารทีมนะครับการซื้อขายนักเตะการลงทุนต่อทีมการลงทุนต่อ สนามการแข่งขันหรือว่าอะไรต่างๆทำให้แฟนผีเนี่ยก็ไม่แฮปปี้นะในเรื่องของการที่ไม่ได้ผลโหวตครั้งนี้ก็ออกมาจากเรื่องนี้แหละนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับมีการระบุกันออกมานะครับว่า เอริกเทนฮากเนี่ยถึงกับงงครับกับที่สโมสรเนี่ย ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอสัญญาอย่างเป็นทางการเพื่อดึงตัวเขาเนี่ยไปคุมทัพนะครับคือ แมนยูเนี่ยมีการพูดคุยแล้วนะครับมีการเจรจา มีการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า สัมภาษณ์เสร็จทำไมไม่ยื่นข้อเสนอเข้ามานั่นคือสิ่งที่ เทนฮากเนี่ยงงมากๆว่าเฮ้ยอ้าวคุยกันเสร็จแล้วก็ไปเลยเหรอแล้วเมื่อไหร่จะมีการตัดสินใจเรื่องของการเซ็นสัญญาล่ะนะครับซึ่งเหตุผลสำคัญที่แมนยูเนี่ยไม่มีการยื่นข้อเสนอสักทีเนี่ยอาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องของปัญหาการเงินนะแต่ว่าเขาเนี่ยต้องการคุยกับตัวเลือกอื่นๆให้เสร็จก่อนนะครับอย่างเช่นพอร์ตหลุยส์เอเรเก้โรเบเตกีนะครับที่แมนยูเนี่ยก็ list รายชื่อกันเอาไว้พอคุยกันเสร็จก็คอยมายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการใครคนใดคนหนึ่งนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยในระหว่างที่แมนยูไปสัมภาษณ์คนอื่นเนี่ยแมนยูก็จะช้าไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเทนฮากเนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามันเคยมีกูรูฟุตบอลของฮอลแลนด์อย่างมาเซลฟันเดอร์คลานเนี่ยบอกว่าเทนฮากได้รับความสนใจจากอีก2ทีมในยุโรปเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมนยูไม่รีบยื่นเทนฮากอาจจะไปทีมอื่นก็ได้ อันนี้ก็ มันเป็นการทำงานของแมนยูแหละที่จะต้องให้เร็วกว่านี้นะครับช้าไม่ได้ถ้าเกิดคุณจะเอาเทนฮากคุณก็ต้องรีบเร่งส่วนอีกกระแสหนึ่งนะครับที่เล่นกันออกมาเรื่องของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับ ก็รายงานคล้ายๆกันนะครับในสื่ออังกฤษเนี่ยนะครับผมจะเอาหลายๆสื่อมายำรวมกันแล้วกันนะครับ อีกกระแสหนึ่งเนี่ยมีการรายงานกันออกมานะครับว่าโอเคตอนนี้มันมีการเริ่มพูดคุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นแหละเกี่ยวกับการคว้าตัวเอริกเทนฮากมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แถมทั้งมีการพูดคุยกันเนี่ยไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับคุยไปจนถึงเรื่องของค่าฉีกสัญญาแล้วนะครับพูดกันแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้นะครับแต่โอเคมันมีความคืบหน้าที่ดีขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับ ซึ่งว่ากันว่า เทนฮากเนี่ยก็กำลังรอฟังหนึ่งข้อมูลสำคัญในช่วงซีซั่นหน้าเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของงบประมาณในการเสริมทัพผู้เล่นแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็คือแผนการในช่วงซีซั่นหน้าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีแผนการในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า นี่คือ2สิ่งที่เทนฮากก็กำลังรอดูรับฟังจากสโมสรด้วยว่าจะมีทิศทางอย่างไรนะครับนะ ขณะที่โรมาโน่เนี่ยมีการให้ข้อมูลเรื่องของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับก็โรมาโน่บอกว่า มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่เซบีย่าเนี่ยไม่มีแผนที่จะคว้าตัวอองโตนี่มาร์ซิยาลมา ร่วมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยแฟนบอลของเซบีย่าเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่พอใจฟอร์มการเล่นของมาร์ซิยาลครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความทุ่มเทในสนามที่แฟนบอลเนี่ยวิจารณ์มาตั้งแต่ตอนอยู่กับแมนยูแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่กับทางเซบีย่าแฟนบอลก็ไม่ค่อยชอบอีกนะครับแถมทั้งผลงานเนี่ยก็ไม่ตอบโจทย์ด้วยตั้งแต่ ยืมตัวมานะครับซึ่งทีเนี้ยมันก็อาจจะหมายถึงว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยมีโอกาสกลับมาที่สโมสรแมนยูเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ หรืออาจจะต้องโดนปล่อยอีกสักรอบหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับอาจจะปล่อยแบบถาวรไปทีมอื่นมากกว่านั่นแหละนะเรามาปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็มีการลงซ้อมในแคมป์ทีมชาตินะครับแล้วก็ คือมันมีการแชร์คลิปแบบสั้นๆมาผมก็ยังดูแบบ ยังวิเคราะห์แบบละเอียดไม่ได้นะครับมันเป็นคลิปที่สั้นมากๆแต่ว่าตามรายงานข้อมูลกันออกมาเนี่ยก็คือนักเตะทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็มีการแบบเล่นแบบพูดกันบ้านๆก็คือเล่นลิงชิงบอลนะครับเล่นบอลจังหวะเดียวนะครับแล้วก็จะมีลิงเนี่ยอยู่ตรงกลางให้แบบวิ่งไล่แย่งบอลนะครับทุกคนน่าจะรู้จักแบบเล่นลิงนั่นแหละนะ ซึ่งทีเนี้ยเขาก็เคาะบอลไปเคาะบอลกันมานะครับแต่ทีเนี้ยพอบอลมันมาถึงที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์กลับเล่นบอลหลายจังหวะทั้งๆที่เพื่อนเนี่ยเล่นบอลจังหวะเดียวหมดเลยซึ่งคนที่ไล่บอลเนี่ยตามคลิปเนี่ยก็เป็นนิกโป๊ปนะครับแล้วก็แจ็คกิลลิสนะฮะที่พยายามไล่บอลหรือว่าเป็นลิงนั่นแหละนะ แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเขาก็นับแหละนะครับนับแบบว่าอย่างเช่น1 ถึง 10อะไรอย่างเงี้ยถ้าถึง10ปุ๊บก็คนที่เป็นลิงถ้าเกิดแย่งบอลไม่ได้ก็จะโดนทำโทษกันไปนะครับทีเนี้ยจอร์แดนเฮนเดอร์สันเขานับแบบ1 2 3 4อะไรประมาณนั้นนะครับก็ทุกคนเล่นบอลจังหวะเดียวหมดนะครับเนี่ยเล่นบอลจังหวะเดียวหมดเลยนะครับก็พยายามเคาะบอลจังหวะเดียวกันไปพอมาถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์แตะ1 2แล้วก็ครองบอลมันเป็นคลิปที่สั้นผมไม่รู้ว่าการนับเนี่ยมันจบแล้วหรือยังสมมติว่าเรานับจำนวนแค่10ใช่ไหมครับแล้วแฮร์รี่แม็กไกวร์จับบอลก็10พอดีอย่างเงี้ยนะฮะมันครบจำนวนแล้วมันก็อาจจะแบบแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็อาจจะทำเล่นก็ได้แต่อีกมุมมองหนึ่งเนี่ยนะครับที่มีการคอมเมนต์กันก็คือเขาบอกว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยไม่พอใจแล้วก็พยายามบอกว่าทำไมคุณถึงเล่นแบบนั้นน่ะทำไมคุณถึงเอาบอลเนี่ยไปครอบครองแบบนั้นทั้งที่เขากำลังเคาะบอลกันอยู่แบบจังหวะเดียวเหมือนกับการแข่งขันหรือว่าการเล่นลิงเนี่ยมันยังไม่จบเลย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นคลิปสั้นๆนะครับมันยังบอกแบบเต็มๆไม่ได้นะผมหาคลิปเต็มไม่เจอเหมือนกัน มัน8วิเท่านั้นเองนะครับ มันก็เป็นกระแสในสังคมออนไลน์ที่เอามาพูดถึงกันนะฮะ แฟนบอลเนี่ยก็พูดถึงกันว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เล่นอะไรอีกแล้วนะครับแบบไม่เต็มที่อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอามาฝากกันนะครับ ก็นี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ